สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ซึ่งวันนี้เป็น อี พี ที่ สามสิบสาม ของรายการแล้วนะครับ ในลำดับแรกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai กันก่อนนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นในหลายพื้นที่ในหลายสถานีนะครับแนวโน้มเกณฑ์คุณภาพอากาศนั้นเริ่มขยับขึ้นสูงบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นไปตามคาดการณ์นะครับสืบเนื่องจากสภาพอากาศที่ผันผวนนะครับแต่อย่างไรก็ตามพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านอย่าเพิ่งตระหนกนะครับเพราะว่าเกณฑ์คุณภาพอากาศโดยรวมนั้นอยู่ในระดับที่ดีไปถึงปานกลางนะครับเช่นเช่นเดียวกับพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือและพื้นที่ทางภาคอีสานของประเทศไทยนั้นในหลายสถานีและในหลายพื้นที่นั้นแนวโน้มคุณภาพอากาศนั้นเริ่มขยับขึ้นสูงเล็กน้อยนะครับอันนี้ปัจจัยจากสภาพอุตุนิยมวิทยาส่งผลเช่นเดียวกับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแต่อย่างไรก็ตามพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนั้นแนวโน้มเกณฑ์คุณภาพอากาศยังคงดีต่อเนื่องนะครับและเมื่อเรามาดูสถานการณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันกันบ้างนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นเรายังคงต้องเฝ้าระวังอีกหนึ่งวันนับจากนี้ไปนะครับเพราะว่าสภาพอากาศที่ผันผวนนั้นส่งผลให้ระดับฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า อาจยังขึ้นสูงได้ในบางพื้นที่ในบางสถานีนะครับแต่จะเป็นแค่หนึ่งวันนะครับและหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปแนวโน้มจะกลับมาดีอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นเช่นเดียวกับพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับเรายังคงต้องเฝ้าระวังพื้นที่ทางตอนใต้ของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับแต่เราก็ต้องเฝ้าระวังอีกแค่หนึ่งวันเช่นเดียวกันนะครับ สภาพอุตุนิยมวิทยานั้นจะคล้ายๆกับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเพราะว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแนวโน้มก็จะดีต่อเนื่องเช่นเคยครับ ในขณะที่พื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนั้นแนวโน้มเจ็ดวันล่วงหน้ายังคงดีต่อเนื่องเช่นเคยครับ และเมื่อเราเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับดังที่ผมได้เรียนเน้นย้ำพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาในหลาย อี พี ก่อนหน้านะครับเราต้องเริ่มต้นร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะครับในการลดการระบายฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า จากแหล่งกำเนิดอย่างจริงจังสองวิธีสองแหล่งกำเนิดที่เราเน้นกันมาอยู่เสมอนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับจากภาคการจราจรนะครับเรียนเน้นย้ำจริงๆนะครับอย่าลืมนะครับ หมั่นตรวจสอบนะครับเครื่องยนต์ของจากยานพาหนะของทุกท่านนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่เสมอโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ และวิธีที่สองที่เราจะขาดไปเลยไม่ได้นั่นก็คือการงดการเผาในที่โล่งนะครับเพราะว่าการเผาในที่โล่งนั้นเป็นปัจจัยที่มีนัยสำคัญจริงๆนะครับต่อระดับฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ในทุกพื้นที่ของประเทศไทยเราต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะครับและวันนี้ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเรายังมีกิจกรรมดีๆมาประชาสัมพันธ์กันอยู่เช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกรมการขนส่งทางบกมีการตรวจวัดรถที่ปล่อยควันดำเกินมาตรฐานอย่างจริงจังเป็นเชิงรุกเลยนะครับซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับกรมการขนส่งได้มีการตรวจวัดรถนะครับไปถึงทั้งสิ้น สี่สิบแปด คันนะครับแต่ว่าไม่พบรถที่มีการปล่อยควันดำเกินมาตรฐานและตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมเป็นต้นมานะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกรมการขนส่งทางบกได้มีการตรวจวัดรถที่ปล่อยควันดำนะครับไปทั้งสิ้น แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คันและได้มีการพ่นนะครับพ่นสีห้ามใช้รถที่ตรวจพบว่าเกินมาตรฐานไปทั้งสิ้นนะครับเป็นจำนวน ยี่สิบห้า คันนะครับซึ่งนี้เป็นกิจกรรมดีๆที่ เรียกได้ว่าเป็นการ ตรวจวัดเชิงรุกนะครับซึ่งตรงนี้จะช่วยเป็นการ เฝ้าระวังและลดการระบายจากภาคการจราจรได้เป็นอย่างดีเลยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับในการร่วมด้วยช่วยกันติดตามข่าวสารและสาระสำคัญดีๆจากแฟนเพจศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระสำคัญดีๆที่อัปเดตทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอเพื่อนำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตสำหรับทุกกลุ่มวัยโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งในฤดูหนาวนี้นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ